มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยสาเหตุที่แท้จริงแจกเงินดิจิทัลเฟส สาม ให้กลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ปี นายพิชัย ชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ เห็นชอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส สาม ผ่านการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท สำหรับบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ ปี รวมทั้งหมด สองจุดเจ็ด ล้านคน คาดว่าจะจ่ายเงินให้ถึงภายในไตรมาสที่ สอง ปีนี้หรือว่าไตรมาสที่ สาม ปีนี้ ส่วนสาเหตุที่แจกเงินดิจิทัลเฟส สาม ให้กับกลุ่มช่วงอายุดังกล่าวเนื่องจาก เป็นกลุ่มที่อยู่วัยเรียนสามารถนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้ คาดว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีมาก ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่เกือบทั้งหมด เน้นใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งร้านค้าสามารถขึ้นเงินสดได้ ไม่เน้นเฉพาะร้านค้าเสียภาษีเท่านั้น ความคุ้มค่าของการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น เฟส สาม ในครั้งนี้ แม้ว่าทุกคนจะมีความคิดเห็นต่างกัน แต่ตนเชื่อว่าเป็นการกระจายเงินอย่างทั่วถึง รวมถึงช่วยลดภาระให้ประชาชน ที่ปัจจุบันมีภาระหนี้ครัวเรือนสูงถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นายพิชัยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ